อันนี้ถ่ายช่อง
เมนูแนะนำบายกิติครับ ตอนนี้อยู่นี่สเต็กลุงใหญ่นะครับ สเต็กสไตล์ไทยราคาคนไทยครับ อยู่หน้าตลาด ปานเจริญ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะตรงนี้ก็จะมี CJ อยู่ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า นะฮะมีอยู่โต๊ะนี่ก็มีโต๊ะนะฮะอ่ะ มาดู นี่เราสั่งสเต็กอะไรเนี่ย
หมูนุ่ม
สเต็กหมูนุ่มนะ โอ้โห ตรงนี้ก็เรียกว่าอะไรอะที่นี่ ครับ สเต็กลุงใหญ่ โอ้โห บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ โอ้โหแล้วไม่ขี้เร็วขนาดนั้นนะ ขายดีไหม ถามจริง วันหนึ่ง100 ชุด ได้ไหม
มันก็เป็นบางวันนะบางวันก็ขายดีบางวัน
เปิดมานานยังเปิดมานานยัง
ก็ได้เรื่อยๆ2 เดือนกว่าๆครับ
2 เดือนกว่า
สลัดครีมอันนี้ทำเองเหรอคะ สลัดครีมอันนี้ทำเองไหมคะ
แล้วเขามันเป็นผงสำเร็จแล้วเรามาเคี่ยวเอง
ก็คุมคุณภาพให้แล้วอะค่ะ ตรงเนี้ยในการซื้อแฟรนไชส์
มันมองดูมันเหมือน
โอ้ ขายกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
ขาย4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับ
4 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม วันหนึ่ง50 ชุด
แล้วแต่
ได้ไหม
แล้วแต่บางวันก็เกินบางวันก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
ก็เป็นบางวัน
เป็นช่วงค่ะเพราะว่าที่นี่เขาเป็นแบบครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อยูทูบเหรอคะ ถ่ายทำ อันเนี้ยค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทำเป็น
ไม่ ทำเอง
มันเป็นเขาเรียกอะไรนะขั้นหลักค่ะก็คือเป็นแฟรนไชส์เขาจะส่งมาให้
ปิกอัพก็ลำบากหน่อยนี่ก็แต่ยังดียังเป็น
สเต็กลุงใหญ่อะ นี่เสียดายอย่างเดียวนะ เสียงเพลงดังมันอะ
ดีเจเหรอคะ
สเต็กลุงใหญ่มาถึงที่แล้ว อยู่ที่ไหนอะที่นี่ที่ไหนอีกทีหนึ่ง
ซีเจคลองขวางไทรน้อยครับ
อำเภอไทรน้อย
อำเภอไทรน้อย
ดีเจคงขวาง
ซีเจคลองขวาง
อ๋อตรงนี้ก็เรียกคลองฝาง ครับผม นี่
ติดตามให้ก่อน